แน่แน่
เหลืออีกเป็นคนยาย
อ้อโอ้โอ้โอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ไม่น่าสอน
เออเออเออ
ตาถูกตัวเองเลย
ไม่คืนไม่คืนนักทีอ่ะเละหมดแล้วไหลลงไปในที่กระโปรงก็มีน่ะข้างล่างน่ะ
เอออาบน้ำทีเดียวกินไหมครับ
เออเออ
ยิ้มยิ้มหวานไหนยิ้มหวานยังไงลูก
ตาหวาน ตาหวานดิ
อ้าม
ทำตาหวานดิ
ตาหวาน
ตาหวานหน่อยดิลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 
เบาๆเบาๆเบาๆ
หมุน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 ดิ
เออ
โอเคแม่ขอโทษแม่ไม่น่าสอน
หมุนหมุน
เช็ดมือ
หมุน
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เช็ดมือ
เออเดี๋ยวหมุนหมุน
เช็ดมือ
หมุนหมุน
อืมเช็ดมือ
หมุน หมุนดิหมุนดิหมุนดิเออเออเออ
เออ ล้างมือเหรอลูกล้างมือเช็ดมือ
ล้างคอ
เออ
ตาหวานด้วยตาหวานด้วย
เขาล้างมือกันบ่อย
เออเออเออ
เออโหโหล้างมือก่อนกินข้าว
เออ
เออเออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหมุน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 
ตบมือตบมือเออตบมือตบมือ
เออ
ตบมือแปะแปะ
เฮ้ยเขาทำตามพ่อเขานะเนี่ย
พ่อมันสอนมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้ำลูกอ้ำอ้ำต่ออ้ำอ้ำ
อ่า
อ่า อ้ำดิอ้ำ
อ๋อโอ้เก่ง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 
หกร้อยห้าสิบ
ถูกขา
เออตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
เช็ดปากอ่ะเช็ดปากอ่ะอ่าเก่งมากอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้อะไรอะไร
เอาปะเนี่ยมีหลายถุงไปกินที่บ้านบ้าง
อ่า อะไร
ซื้อไม่ถุงเยอะ
โอ้ยอย่าไปให้เยอะมันยากเลยเดี๋ยวขี้แตกอืม
เดี๋ยวกลัวที่แตก
เจ้ากล้วยเหรอ
กินมากกินทั้งคืนน่ะจะหลับอะไรน่ะกินนะเลิกกินเมื่อคืนนี้อะไรวะ
เค้ก
มาแย่เค้กอะไรไอ้ขนมเบื้องหรือขนมอะไรไม่รู้กล่องถุงยังใหญ่เลยมันอุ่นอีกอะ
กินหมดเหรอ
หมดกินยังไงตลอดวะหลับแล้วมึงไม่กินอะ
ฟังเขาคุย ฟังเขาคุยเออ
ฟังน้อง
คุยด้วย
เออ
เนี่ยเออตบมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
อายายายา
ลมดีเว้ยวันนี้ลมดี
อ่า
อ่า
ลมดีไม่ให้อุ้มหรอก
กลางวันยังไม่กินข้าว
เลือกคนอุ้มอายายายาอาจ้าจ้าจ้าอาจ้าจ้าจ้าป้าไปไหนป้าไปไหนเงี้ยป่ะ
ไปหาตา
ฮะ
หาตาเจิม
อืม
ไปกับใครอ่ะ
ไม่ใช่
ออกไปกับกวางไปพี่กวาง
เอ้า
จ้าอ้า
ไม่ไม่หา เจียวไปเจียวแม่นกนะ
ยิ้ม อ้า
แล้วพี่กวาง
โหกินเก่ง
เที่ยว
เออชอบกินไข่ลูกชอบกินไข่ตุ๋นเหรอ
ยังไม่กลับมาอีกเหรอ ฮะ
ยัง
ไม่บอกอ่ะโอ้ยไข่ตุ๋นไม่บอก
มันกลับมา ตั้งแต่นานแล้ววะ
ไม่เห็นเลย หลับวะ
ประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยมันโทรอยู่ว่าอยู่หน้ามอ
ไปไหนกันไปไหนกันมา
กิโลอาจารย์จ้าอาจารย์จ้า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 จ้า
เงียบเงียบ
หมุนหมุนหมุนก่อนหมุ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 นอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนโอ้เก่งเก่งเก่งเออ
เออ
ดิดนิ้วดิดนิ้วดิดนิ้วเออ
โอ้
ดีเฮ้ยเขารู้หมดเลยเนี่ยรู้
เออ
ดีดนิ้ว
แล้วเนี่ย เออ
ตบมือ
ตบมือทำไงลูกตบมือดิตบมือตบมือ
แปะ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 
ตบมือดิ
แล้วแปะ
เออเก่ง
เออ
สวัสดีดิสวัสดีสวัสดีดิ
สวัสดีทำ
สวัสดีค่ะ
เออ
ไงสวัสดีทำไง
เอ
สวัสดีค่ะ
อย่างงี้อย่างงี้
สวัสดี
เอ
อ
ค่ะ
อ
สวัสดีค่ะ
เอ
เออ
อเจ็บ
สวัสดีอย่างนี้อย่างนี้
สวัสดีค่ะ
เจ็บ เดี๋ยวก็เคาะเจ็บแล้ว
สวัสดีค่ะ
ก็เดินอย่างงี้ทำอย่างงี้ลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทำอย่างงี้เนี่ยเนี่ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สับสนไม่สับสน
อ้าวก่อนอ้ามก่อนอ้ามก่อนหมุนหมุนยังไงหมุนไง
หลายอย่างจะสับสน
หมุนนี้หมุนนี้
หมุนหมุนล้างมือเหรอล้างมือเหรอ
แหม ล้างมือ
มันล้วงเลย
ล้างมือ
เนี่ย
เห็นเขาล้างมือบ่อย
หมุนนี้หมุนนี้เอ้ย
ตาหวาน
ตาหวานเหรอ
โอ้ย
ตาหวานเหรอทำตาหวาน
ป๊าป๊าแม่ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ข้าวเต็มปากพูดไม่ได้ไง
อืมเดี๋ยวพูดเดี๋ยวติดคอ
เออ